สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่อง Moss Three Suns นะครับ วันนี้ก็จะมาอาบน้ำให้กับ หมาที่วัดนะครับ ก็จะเป็น หมาที่ กลิ่นตัวค่อนข้างจะแรงมาก แล้วก็ไปที่ไหนก็ มีแต่คนไล่มันนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการอาบน้ำให้กับมันนะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเจ้าหมาตัวนั้น อาบน้ำแล้วจะเป็นยังไง ไปครับ ตัวนี้เราอาบไปแล้วนะ นี่ตัวนี้ชื่อโอเว่น แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เราจะอาบให้มัน นี่โทน เร็วๆ Come on เร็ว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  ไปอาบน้ำไป มีหมาเยอะเลยนะครับ แต่วันนี้อาบให้ตัวนี้ก่อน มาเร็ว Come on ออกยากมากนะครับ เดี๋ยว เราจะทำการ เอามันออกมาจากในนั้น Come on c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 ome on อาบน้ำ เราจะทำการอุ้มมันไปก่อน เราจะอุ้มมันไปก่อนนะ ไป ดูสีหน้า นายพร้อมไปอาบน้ำไหมเพื่อน นายต้องไปอาบน้ำนะ กินตัวนายเหม็นมาก ไป โอเคครับได้ผมอุ้มมันไปก่อน
ตัวโคตรหนัก
โทนนิ่ง
ว้าว มาเกลือได้เย็นให้เมื่อกี้กำมะถันมาใส่
ซื้อมาทำไมครับกำมะถัน
เอามาผสมน้ำมันแล้วก็
เมื่อกี้อาบฟินจัดจะหลับเลย
สวัสดีเพื่อนรู้สึกสบายตัวมากเลย
ครับตอนนี้เป็นขั้นตอนการเอาสเปรย์มาฉีดนะ
ฉีดใต้ท้อง
ฆ่าเห็บฆ่าหมา
ใต้ตรงปกคอน้อง
อ้าวเฮ้ย
มีกลิ่นสเปรย์มิ้น
ไปไหนวะ
เอาแบบ ไม่ฝอยได้ไหมปรับได้ไหม
ปรับ
ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ย โอ้ยกลิ่นมันไม่พึงผสมแล้ว
อันนี้ ยืน
โอเค
ยืนฉีด ไม่ละ
ลื่น
ดีดีดิเออยืนดีดี ลื่น
มันเย็นหรือว่ามันยังไง
ลื่นลื่นลื่น
อ๋อลื่น
ลื่นลื่น
อ๋อ ตึง
ซอยขาดทำไมลูก
กัดกับไอเว่นบ่อยจนดูดิติดเลเว่นแล้วนะ
เดี๋ยวจะลูกนี่ตรงแดงแดงเป็นทองเดี๋ยวจะลูก
โอ้
นี่ตรงนี้นะ
นี่หูโทนต้องคันบ่อยๆให้ในหูมันนะมอสหูฝั่งเนี้ย หูฝั่งเนี้ย
เห็นมาแล้ว
เอาให้แฉะเลยฉีกให้แฉะขาเนี่ย หน้าขา เนี่ยไอ้เนี่ยขาหน้าเนี่ย เออ เอาให้แฉะให้ชุ่มไปเลย มันเป็นฝอยมันไม่ค่อยเข้า เนี่ยแดง
ทำเนื้อทำตัว ชุ่มละ ชุ่มเรียบร้อย
อะไรโอ้ยตีนกูไอ้โคน
ปล่อยยังปล่อยยังปล่อยยัง สลัดก่อน สลัดก่อน โอเค เดี๋ยวว่าทำพิธีเรียบร้อย บ๊ายบาย
รอแล้ว จ่ายค่าล้างอัดฉีดอ่ะ
อ้าว
ไปกล้วยตัวดีเลย
ปิดก่อน
อาบตัวนี้เสร็จ เหมือนตัวนี้จะถูกใจ
รู้มันมียาพิเศษ
มันอยากอาบด้วย
หูเริ่มแดง
นี่คือตัวมันนะ
น้ำกล้วย
ไปคุกอะไรมาเนี่ย
จับมันอาบน้ำดีกว่า
จับหมาวัดอาบน้ำเนาะวันนี้ ได้ไปแล้วเมื่อวานโอเว่นวันนี้เจ้าโทนกับเจ้ากล้วย มาอุ้ม ไปจับเชือด ไปเถอะกล้วย
คึก
ไหน
อาบน้ำครั้งแรกของชีวิตเฉาก๊วย แต่ผมแต่ขนแข็งนะสักอาบไปขนเริ่มนุ่มเลย
หายใจแรงเหมือนมึงเหนื่อยอะไรมาไหนกล้วย
ตอนนั้นมันจะนอนมันก็อย่างนั้นแหละหอบอย่างนั้นแหละ
หายใจแรงจริงๆ ไอ้คนอาบต้องเหนื่อยไม่ใช่มึง
เป็นหมาแกล้งประจำวัด
ไม่กล้าออกนอกวัด
ตาขาว สลัดทีสลัดทีลุกสลัดทีสลัดสลัดก่อนสลัดสลัดก่อน
นอนแล้ววะ
สลัดก่อนสลัด
โอเค
คิดห่างว่า เป็นไรชอบเข้ามาอยู่หว่างขาวะ เนอะ ไปแล้วกลัวจะไปแล้วเมื่อกี้กลัวตอนนี้ไม่กลัวแล้ว อุ้ย คุณไปเสร็จยัง
ผ้าผึ่งไว้
โอ้ดูดิเสือสีขาวจั๊วเลยนะเห็นไหมเห็นไหม
ผ้าตากแดดไว้หรอกแล้วผึ่งไว้ตรงนู้นบน
สลัดสลัดก่อนสลัดก่อน
โอ้ขาวโบ๊ะ
สบาย
สลัดโชว์กล้อง
เลยว่ะ
ตัว
อีกทีนึง
สบายเลยทีเนี้ย
สลัดก่อน
ขาวจั๊วะเลยว่ะสบายไหมลูก
กลายเป็นหมาจิ้งจอกไปแล้วนะครับ
นะ อันนี้มาดิไว้มาพอดิมา โอ้สดชื่นแล้วที่เนี่ย เอาพาดไว้บนโอ้โห ขาวจั๊วะแล้วหอมเลยว่า
กลายเป็นหมาจิ้งจอกไปแล้วครับกลายเป็นหมาจิ้งจอกไปแล้ว
โอ้ยหอมจั๊วะเลยเนี่ยโอ้
กลายเป็นหมาจิ้งจอกไปแล้ว
ยดูนี่นี่ขาวจั๊วะโอ้โห
กลายเป็นหมาจิ้งจอกไปแล้ว
สบาย มันหางจิ้งจอกเนี่ยดูหางมันเต็มอ่ะเขาเรียกว่า สี่เท้าด่าง หน้าเด่นหางดอกเนี่ย
มีใครเห็นตาไหมตาดำกบกับสีขนไปเลยนั่นแหละ
เนี่ย นี่เขาเรียกว่า หมาในตำราไหมเนี่ย
ดูดิตัดภาพมาที่คนอาบน้ำหมา
เขาเรียก สี่เท้าด่าง นะหางดอกหน้าแด่น หมาหน้าแด่นหางดอก ฉลาดนี่เนี่ยมันแสนรู้เนี่ย ดูดิหน้าแด่นใช่ไหมเนี่ยคออีกนะคอขาด เนี่ยหมาตำราเลยไหม นี่โชว์หน่อยได้หมาเรามีหมาในตำรานะ
ลิ้นเนี่ยลิ้นโชว์ลิ้นดิก้วยโชว์ลิ้นโชว์ลิ้น
ลิ้นดำ
ลิ้นดำด้วย
นะ
อาปาก
สี่เท้าด่างหน้าแด่นหางดอก
ลิ้นดำด้วยนะ
แล้วก็คออีกเด็กคอขาด เฉาก้วย ขนเงาวับเลยวะ ขนเงาวับเลยเนี่ย
หายใจแรงมากๆเลย
ขนเงาวับเลยเนี่ย ดีนะที่มันไม่เป็นสัตว์
คนมันฟ้า
เสียหมา
มันเพียนได้
เนี่ยหลังอานอีกต่างหาก ครบสวุดเลยเนี่ยหมาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หมาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหมาเข้าตำราหมดทุกอย่างเลย
มัดหวา
แกล้งไอ้ฟ้าดีกว่า
โอเคนะครับ คลิปหน้าเราจะทำอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือถ้าชอบหรืออยากจะคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยได้นะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ see you จ้า จุ๊บจุ๊บ